NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ เก้าอาหาร และสิ่งของที่ไม่ควรนำมาใส่บาตรพระอาจทำให้พระสงฆ์อาบัติได้ ท่านผู้ฟังคะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าการทำบุญเป็นสิ่งที่หลายคนเคยทำ เคยเห็น เคยผ่านกันมาแล้วทั้งสิ้น แต่ที่หลายคนยังไม่รู้ก็คือของใส่บาตรพระ อาจเป็นของต้องห้าม หรือของไม่เหมาะสม มีอะไรบ้าง และไม่เหมาะสมอย่างไร มาติดตามเรื่องราวนี้ค่ะ มาเช็คให้ชัวร์ก่อนว่า อาหารหรือสิ่งของอะไรที่ห้ามใส่บาตรพระ ไม่ควรนำมาใส่บาตรพระ หากปฏิบัติอย่างถูกต้องก็จะได้รับอานิสงส์ห้าประการของการทำบุญตักบาตร ตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ คือ หนึ่ง เป็นที่รักของผู้คนทั้งหลาย สอง คนดีมีปัญญาย่อมชอบคบค้าสมาคมด้วย สาม มีชื่อเสียงที่ดีงาม สี่ เป็นผู้ไม่ห่างไกลธรรม และ ห้า เมื่อตายแล้วย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ แต่ก็ยังมีข้อควรระวังสำหรับอาหารที่ไม่ควรใส่บาตรที่ศาสนิกชนพึงรู้ไว้ดังนี้ค่ะ อาหารที่ต้องห้ามใส่บาตรให้กับพระภิกษุ หนึ่ง เนื้อต้องห้าม พระวินัยบัญญัติทุกสิกขาบท พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติด้วยพระองค์เอง โดยเนื้อที่ทรงห้ามสำหรับพระภิกษุมีอยู่สิบชนิด คือ หนึ่ง เนื้อมนุษย์ สอง เนื้อช้าง สาม เนื้อม้า สี่ เนื้อสุนัข ห้า เนื้อราชสีห์ หก เนื้องู เจ็ด เนื้อหมี แปด เนื้อเสือโคร่ง เก้า เนื้อเสือดาว และ สิบ เนื้อเสือเหลือง หากญาติโยมนำไปถวายพระจะถือว่าผิดหลักพระธรรมวินัย และห้ามใส่บาตรด้วยเนื้อเหล่านี้เป็นอันขาด ปกติแล้วพระภิกษุสามารถฉันเนื้อได้ไม่ผิดหลัก เว้นแต่จะเข้าสิบเนื้อต้องห้าม แต่เนื้อดิบ อาทิ ซอยจุ ซาซิมิ ลาบก้อยที่กึ่งสุกกึ่งดิบ หรือเนื้อดิบล้วนๆ ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งแก่การถวายพระภิกษุฉัน เนื่องจากหากฉันเข้าไปแล้วจะต้องอาบัติ อีกทั้งการรับประทานอาหารยังไม่ถูกสุขลักษณะอนามัย อาจเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วย เป็นโรคพยาธิ และแบคทีเรียต่างๆ ที่ส่งผลต่อสุขภาพชีวิตในระยะยาวได้ค่ะ สอง ผลไม้มีเมล็ด หากต้องการถวายผลไม้ให้แก่พระภิกษุ แนะนำให้ถวายผลไม้ที่ไร้เมล็ด หากผลไม้มีเมล็ดอ่อน แพร่พันธุ์ไม่ได้ สามารถถวายได้ แต่ถ้าเมล็ดนั้นสามารถแพร่พันธุ์ได้ ไม่ควรจะถวาย เพราะภิกษุรับประเคนและเผลอฉันเมล็ดเข้าไป ก็จะต้องอาบัติปาจิตตี ดังนั้นพระภิกษุจึงต้องทำกัปปิยะเสียก่อน คือทำให้สุกหรือเอาเมล็ดทิ้ง จึงจะสามารถฉันได้ โดยไม่ผิดพระธรรมวินัย สาม เครื่องดื่มบางชนิด ทราบดีอยู่แล้วว่า พระภิกษุสามารถฉันน้ำปานะได้ แต่น้ำปานะที่ไม่สมควรตามหลักพระวินัย ได้แก่ น้ำแห่งธัญชาติ คือข้าวเจ็ดชนิด คือข้าวสาลี ข้าวเปลือก ข้าวเหนียว ข้าวละมาน ข้าวฟ่าง ลูกเดือย และหญ้ากับแก้ น้ำผลไม้เก้าชนิด คือผลตาล มะพร้าว ขนุน สาเก น้ำเต้า ฟักเขียว แตงไทย แตงโม และฟักทอง น้ำจากอาหารอื่นๆ เช่น ถั่วชนิดต่างๆ มีถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วดำ และงา แม้จะต้มจะกรอง จะเป็นเครื่องดื่มชนิดต่างๆ ซึ่งปานะนี้ให้สุกด้วยแสงแดดเท่านั้น ห้ามให้สุกด้วยไฟ และน้ำปานะจัดเป็นยามกาลิก คือฉันชั่วคราว จึงควรเก็บไว้ฉันได้ตลอดหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืนเท่านั้น สี่ น้ำมัน พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบทไว้ว่า พระภิกษุใดออกปากขอโภชนะอันประณีตเช่นนี้ คือเนยใส เนยข้น น้ำมัน มาเพื่อตนแล้วฉันต้องอาบัติปาจิตตี ห้า ข้าวสารอาหารแห้ง การที่หลายคนถวายข้าวสารอาหารแห้งเป็นปกติ และพบได้ทั่วไป ไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม เนื่องจากตามพระธรรมวินัย พระภิกษุไม่สมควรทำอย่างคฤหัสถ์ คือประกอบอาหารเอง ควรประพฤติขัดเกลาและศึกษาพระธรรมของพระพุทธเจ้าเท่านั้น หากจะถวายข้าวสารอาหารแห้ง ก็ควรจะถวายกับวัด เพื่อให้ทางวัดเป็นผู้จัดเก็บเข้าโรงทาน สำหรับให้ฆราวาสได้ประกอบอาหารต่อไปจะเหมาะสมกว่า หก อาหารกึ่งสำเร็จรูป เหตุผลเดียวกันค่ะกับการถวายข้าวสารอาหารแห้ง เพราะพระภิกษุไม่สามารถทำอาหารเองได้ และจะเก็บอาหารไว้ฉันเองในวันต่อๆไปไม่ได้เช่นกัน ดังนั้นการถวายอาหารกึ่งสำเร็จรูปเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม อีกประการที่สำคัญคือส่วนประกอบและกรรมวิธีของอาหารกึ่งสำเร็จรูป มีโภชนาการที่ต่ำกว่าอาหารทำสดใหม่ และเต็มไปด้วยไขมันโซเดียม หรือคาร์โบไฮเดรตที่เกินพอดี ซึ่งอาจจะส่งผลต่อสุขภาพของพระภิกษุได้ เจ็ด ขนมหวาน เราจะพบการถวายขนมหวาน อาทิ ทองหยิบทองหยอด หรือขนมไทยต่างๆ ให้แก่พระภิกษุอยู่เป็นประจำ ซึ่งการฉันขนมหวานไม่ได้ผิดหลักพระธรรมวินัย แต่ไม่เหมาะสม เนื่องจากขนมหวานอาจจะมีส่วนประกอบที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ ดังนั้นหากถวายต้องคำนึงถึงน้ำตาล กะทิ หรือส่วนประกอบที่เป็นผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของพระภิกษุ แปด เงิน พระพุทธเจ้าเคยกล่าวกับพระอานนท์ไว้ว่า เงินเปรียบเสมือนอสรพิษที่คอยแว้งกัดและให้โทษ กับผู้มีหรือครอบครองมันไว้ พระพุทธองค์จึงไม่สนับสนุนให้พระสาวก มีหรือครอบครองเงินไว้ แต่ถ้าต้องรับก็ต้องรับไว้ด้วยจิตไม่คิดยินดี และถ้าเงินนั้นไม่ได้รับจากผู้ถวายด้วยเจตนาแล้วครอบครองไว้ พระสงฆ์จะต้องปาราชิก การถวายเงินหรือปัจจัยไม่ได้มีความจำเป็น หรือเป็นธรรมเนียมที่ต้องปฏิบัติแต่อย่างใด หลวงพ่อท่านเคยบอกว่าการตักบาตรด้วยเงิน บาปยิ่งกว่าการให้เหล้า เคยใส่บาตรด้วยเงินมาตั้งหลายครั้ง วันนี้ได้ฟังหลวงพ่อท่านหนึ่งกล่าวไว้ เลยเพิ่งรู้ว่าการตักบาตรด้วยเงิน บาปยิ่งกว่าการใส่บาตรด้วยเหล้าเสียอีก นับว่าเป็นเรื่องที่หลายคนก็ยังถกเถียงกันมานาน โดยเฉพาะการทำบุญตักบาตร ถือว่าเป็นบุญที่สามารถทำได้ทุกวัน เราชาวพุทธจึงยึดถือธรรมเนียมการตักบาตรเป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อจะได้สะสมบุญบารมี แต่สิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไป ก็คือการศึกษาธรรมะ ซึ่งถือว่าเป็นบุญยิ่งกว่าทานทั้งหลาย และใครๆก็สามารถทำบุญได้อย่างถูกวิธี และจะได้บุญสูงสุด ส่วนการใส่บาตรด้วยปัจจัยหรือเงินทองนั้น จะทำให้พระอาบัติ คนที่ใส่ก็จะไม่ได้บุญ แต่กลับจะได้บาปทันที ถ้าหวังดีต่อพระพุทธศาสนา ก็อย่าทำลายพระทางอ้อม โดยการถวายปัจจัยในบาตร ซึ่งถือว่าอาบัติ พระปฏิบัติท่านจะไม่ค่อยรับปัจจัยในบาตร การปฏิบัติในการตักบาตรที่ถูกต้อง โดยปกติพระภิกษุสามเณรก็จะเดินเรียงตามลำดับอาวุโส และใครที่จะใส่บาตร ควรถอดรองเท้าทุกครั้งก่อนจะใส่บาตร และห้ามยืนบนรองเท้าเด็ดขาด เพราะนั่นแสดงว่าเรายืนสูงกว่าพระ ที่สำคัญอย่าใส่บาตรพระด้วยเงินทอง ซึ่งเป็นสิ่งอกัปปิยะเป็นอาบัติ ถ้ามีผู้ใส่บาตรด้วยเงิน พระจำเป็นต้องรับ เมื่อรับก็จะเกิดอาบัติ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะใส่บาตรด้วยเงินจะได้บุญหรือได้บาปที่ทำให้พระอาบัติ หลวงพ่อท่านกล่าวไว้ว่าการตักบาตรด้วยเงินนั้น บาปยิ่งกว่าการตักบาตรด้วยเหล้าเสียอีก พระภิกษุใดรับก็ดี ให้รับก็ดีซึ่งเงินทอง เป็นนิสักคียปาจิตตี เป็นความเข้าใจผิดความไม่รู้ หรือแม้แต่ความมักง่ายของคนสมัยนี้ที่ชอบใส่บาตรด้วยเงิน เวลาได้ล่วงมาจนถึงปัจจุบัน ในยุคที่ปัจจัยสี่ต้องแลกมาด้วยเงินทั้งสิ้น หลายคนเคยคิดว่าพระสามารถรับเงินได้ตามสมัยนิยมที่เปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเรามามองย้อนกลับไปสมัยก่อนก็ไม่แตกต่างกันมากนัก เพราะผ้าที่พระต้องใช้ก็มีราคาแพง จนบางครั้งพระท่านต้องหาผ้าบังสุกุลมาเย็บใช้เอง อาหารก็หายาก บิณฑบาตได้บ้าง ไม่ได้บ้าง อดบ้างอิ่มบ้าง ส่วนการเดินทางก็เดินด้วยเท้าเปล่า ทุกอย่างลำบาก แต่ในความยากลำบากนั้น สิ่งที่พระภิกษุต้องเผชิญ ก็คือทุกข์ เมื่อพระภิกษุเห็นทุกข์ และสาเหตุที่แท้จริงของทุกข์ว่า ไม่ใช่ปัจจัยภายนอก เมื่อนั้นพระภิกษุย่อมเห็นทางดับทุกข์ ซึ่งถ้าเรามีส่วนช่วยในการดับทุกข์ เราก็จะได้อานิสงส์ผลบุญมากกว่าการถวายความสะดวกสบายแก่พระภิกษุ เมื่อทราบแล้วก็อย่าทำบุญด้วยการตักบาตรด้วยเงินอีกต่อไป และข้อเก้าข้อสุดท้าย ข้อควรระวังในการตักบาตร หนึ่ง อย่าให้ทัพพีภาชนะโดนบาตร สอง อย่าชวนพระสนทนาขณะใส่บาตร สาม ควรถอดรองเท้าทุกครั้ง สี่ ไม่ควรใส่สิ่งของที่ใหญ่เกินไป เช่นขวดน้ำ ข้าวถุงใหญ่ ห้า ควรจัดอาหารที่หาได้สะดวก หก ไม่ควรใส่อาหารกระป๋องของดิบ หรือของเหลือที่รับประทานแล้ว อานิสงส์เก้าข้อของการใส่บาตรในตอนเช้าที่หลายคนยังไม่รู้ หนึ่ง การใส่บาตรทุกวันย่อมได้รับอานิสงส์ให้เป็นที่รักของทุกคน รวมทั้งผลให้มีสติปัญญาดี เมื่อตายแล้วย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ สอง การใส่บาตรทุกวันทำให้จิตใจเกาะอยู่กับความดี สาม เป็นการบรรเทาความเห็นแก่ตัว สร้างใจให้เป็นสุข และสร้างสังคมให้ร่มเย็น สี่ เป็นการต่อบุญต่อลาภให้แก่ตัวเอง ห้า เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่บุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว อันเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ หก เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของเราเอาไว้ เพื่อความงดงามและมีเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติ เจ็ด เป็นแบบอย่างการส่งต่อความดีจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้ลูกหลานมีแบบอย่างในการทำความดีสืบต่อไป แปด เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เพราะพระสงฆ์สามเณรต้องอยู่ด้วยการบิณฑบาตเลี้ยงชีพ ถ้าไม่มีใครใส่บาตรก็ไม่มีอาหาร เมื่อไม่มีอาหารย่อมไม่อาจดำรงชีพอยู่ได้ แล้วพระพุทธศาสนาก็อาจสิ้นสุดลงในยุคปัจจุบัน และ เก้า การใส่บาตรเป็นการสร้างความปรองดองให้กับชาวพุทธ เป็นการหยุดวิกฤตความศรัทธา เพราะถ้าชาวพุทธทุกบ้านพร้อมเพรียงกันใส่บาตร จะเกิดเป็นพลังแห่งความสามัคคีขึ้น ซึ่งพลังนี้จะช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสงบสุข ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความสามัคคีของหมู่คณะย่อมทำให้เกิดสุข ทำให้ชาวพุทธมีความเข้มแข็ง และสามารถจะสร้างกรอบอันดีงามให้แก่ภิกษุสามเณรทั้งหลาย ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางได้ ท่านผู้ฟังคะ ในเมื่อรู้ประโยชน์ของการทำบุญใส่บาตรในตอนเช้าแล้วนั้น เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยลอง พรุ่งนี้ก็ตื่นแต่เช้ามาใส่บาตรกันนะคะ แล้วทุกท่านก็จะพบกับความสุข รวมทั้งสิ่งดีๆ อาจเกิดขึ้นกับตัวเรา สุดท้ายนี้ฝากแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ